การบรรลุธรรมของหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระอรหันต์แห่งวัดป่ากุง ก็ต้องกล่าวถึง การบรรลุพระอรหันต์ของหลวงปู่บัว ญาณสัมปันโน พระอรหันต์แห่งวัดป่าหนองแสง ก่อนเป็นองค์ปฐม หลวงปู่มั่นภูริทัตโตระบุว่า หลวงปู่บัวสิริปุณโญ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่เป็นฆราวาส ก่อนหลวงปู่บัวจะสละโลกเพื่อเข้าสู่สมณเพศ ท่านมีอาชีพเป็นช่างปลูกเรือน แต่หลังจากเลิกนับถือผี หันมาเจริญสติภาวนา ตามอุบายของหลวงปู่เพ่ง พุทธธรรมโม ซึ่งเป็นพระลูกชายอย่างเอาจริงเอาจัง หลวงปู่บัวเป็นผู้บวชเมื่อแก่ แต่ได้มรรคผลเร็ว แม้บรรลุพระโสดาบันตั้งแต่เป็นฆราวาส และสำเร็จมรรคผลเร็ว แต่เรื่องราวระหว่างนั้น กลับเป็นว่า เมื่อท่านบรรลุพระโสดาบันแล้ว กว่าจิตจะล่วงเข้าสู่วิถีแห่งความหลุดพ้นได้ ก็เปปะอยู่จนกระทั่ง ได้รับการชี้แนะ จากพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน ที่วัดป่าแก้ว อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ซึ่งหลวงปู่บัว เล่าในการต่อมาว่า เวลาฟังพระอาจารย์มหาบัวเทศน์อบรมแล้ว เข้าจิตราวกับสายน้ำ หลังได้รับการชี้แนะในตอนเย็น รุ่งขึ้น หลวงปู่บัวก็ได้กราบเรียนหลวงตามหาบัวว่า ผมจับอุบายธรรม ที่ท่านอาจารย์แนะนำให้ เมื่อพิจารณาจิตเข้าปุ๊บเลย เพราะแต่ก่อนไม่รู้ ได้แต่เฝ้ากันอยู่อย่างนั้นเสีย แสดงว่าตนเองสำเร็จเสร็จสิ้น ก็อยู่อย่างนั้นเสีย พอเอาอุบายธรรมที่ท่านพระอาจารย์แนะนำเข้าใส่ปุ๊บ ไม่นานเลย ปรากฏเหมือนกับคานกุฏิขาด ยุบตูมลงพื้นทันที เหมือนกับว่า ก้นกระแทกดินแต่ไม่เจ็บ เพราะจิตมันไม่กังวล ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร ในขณะนั้น พอจิตพึบลงทีเดียวเท่านั้น นิ่ง พอมันหายจากขณะนั้นแล้ว จิตก็รู้ตัว ออกมาข้างนอก มาก็รู้ว่าที่คานกุฏิขาด คือคานอวิชชาขาด โอ้โห เวลานั้นมันพูดไม่ถูก เหมือนกับว่าเป็นคนละโลกเลย ผมเลยไม่นอนทั้งคืน ผมกราบท่านพระอาจารย์ทั้งคืนเลย กราบพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กราบท่านพระอาจารย์ตลอดทั้งคืนเลย ผมไม่นอนจนกระทั่งสว่าง ถ้าพูดแบบตามภาษาพระพุทธเจ้า ท่านเรียกว่า เสวยวิมุตติสุข อัศจรรย์ครูบาอาจารย์และพระธรรม เห็นคุณท่านพระอาจารย์ เห็นจริงๆ เด่นชัดจริงๆ ถ้าไม่ใช่ท่านอาจารย์ ไปไม่ถึงไหน เดชะจริงๆ เมื่อออกพรรษาปี 2506 หลวงปู่ศรีดำริว่า เราปรารถนาจะปลีกวิเวก ตามสมณวิสัย เพื่อห่างไกลผู้คนและญาติโยม เนื่องจากได้สร้างวัดมาหลายวัดแล้ว เป็นภาระหนักอกอยู่ไม่ส่าง จนกระทั่งจิตนี้ เข้าได้บ้าง เข้าไม่ได้บ้าง เสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ใจที่เคยมีความสุข อันเลิศเลอ เคยกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยธรรมข้างใน มาบัดนี้ได้เกิดความเสื่อมถอย คุณภาพจิตได้รับความทุกข์อยู่เต็มหัวใจ เหมือนคนมีสมบัติเป็นร้อยล้าน พันล้าน แล้วสมบัตินั้นก็พันมาชิบหาย มาลายไปต่อหน้าต่อตา กลายเป็นยาจกทุกขตะ เข็นใจในทันใด บุคคลนั้นจะต้องตั้งตัวรับและยืนหยัดได้อย่างไร ยิ่งธรรมสมบัติคือสมาธิที่เคยได้ลิ้มรสอันเลอค่า มาบัดนี้มาเสื่อมถอยไปต่อหน้าต่อตา เสื่อมเพราะความไม่ถนอมรักษา ตายในว่านี้เป็นธรรมสมบัติอันจีรังยั่งยืน จะสร้างความสุขให้เราได้ตลอด อนันตกาล แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะจิตในขั้นนี้ยังไม่ใช่วิมุตติจิต เร่งปฏิบัติภาวนาสักเท่าใด เพื่อให้สมาธิธรรมนั้นได้กลับคืนมา ก็หาได้อย่างเดิมไม่ จิตที่เคยคล่องปราดเปรียว เหมือนพญาเสือโคร่งตัวฉลาด ที่เคยล่าเหยื่อคือกิเลสได้ทันท่วงที มาบัดนี้เหมือนแมวตัวน้อยๆ ในภาวะนั้นท่านได้แต่อาศัยคำสอนของครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่มั่นเป็นเครื่องพยุง ประคองสติปัญญาให้เกิดกำลังใจ คำสอนนั้นมีว่า อย่าส่งไปข้างนอก อย่าส่งไปอดีต อย่าส่งไปอนาคต ณ เวลาช่วงนั้น ท่านได้หวนคิดถึงพระอาจารย์มั่นว่า ถ้าพระอาจารย์ยังอยู่ ท่านต้องช่วยแก้ไขปัญหาอันหนักอกนี้ได้ แต่นี่ท่านนิพพานผ่านไปแล้ว ใครหนอจะพอช่วยเราได้บ้าง ก็นึกถึงแต่หลวงปู่บัว วัดป่าหนองแซง จังหวัดอุดรธานีขึ้นมา เมื่อรู้ทิศแล้วท่านจึงออกจากนครพนม วิเวกมุ่งตรงไปที่วัดป่าหนองแซงทันที จากนครพนมมาอำเภอนาแก จังหวัดสกลนคร มายังวัดป่าหนองแซง จังหวัดอุดรธานี ในเวลานั้นใช้เวลานับเดือน เมื่อพบกันกับหลวงปู่บัว เอ่ยถามขึ้นว่า จิตของเราเอาได้ผ่านพ้นจากวัฏทุกข์ไปแล้ว โดยอุบายธรรมอันแยบคายของท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน จิตของท่านศรีละเป็นอย่างไร พอผ่านไปได้ในปัจจุบันชาติหรือไม่ หลวงปู่ศรีจึงกราบเรียนให้ท่านทราบ ถึงความผันผวนของจิตใจ ที่ท่านกำลังประสบอยู่ ผู้อยู่ในการนั้นระบุว่า หลังจากนั้นทั้งสองรูปได้สนทนาด้วยภาษาธรรม ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ก่อนจะยุติลงในที่สุด หลวงปู่บัวได้ย้ำว่า จิตเสื่อมแก้ยากนะท่านศรี สติ สมาธิ และปัญญา มันก็เสื่อมไปด้วยกัน จิตวิ่งไปตามสัญญา ทีแรกก็เพียงปรุงสังขารไปต่างๆ ในที่สุดก็เป็นสัญญา ทำให้เกิดเพลิดเพลิน เดี๋ยวไปเที่ยวนรก สวรรค์ ทำให้เจ้าของเสียสมาธิ เสียสติ เสียคุณธรรมในด้านภายใน แต่ในขณะเดียวกัน ก็คิดว่าตัวเองได้คุณธรรมชั้นสูง แล้วตื่นเงาตัวเอง คนที่จะแก้ไขจิตเสื่อมได้ ต้องมีความเพียรกล้าที่สุด จิตเสื่อมนั้นเอาคืนยาก ต้องคุมให้ดี รักษาให้ดี อย่านอนใจ ต้องตั้งใจดีถึงจะได้ ให้ไปเร่งภาวนา ไม่เร่งไม่ได้ ต้องเร่งปฏิบัติ จิตเสื่อมนี้ต้องใช้เวลา และความตั้งใจอย่างจริงจัง ตัดความกังวล ตัดหมู่คณะให้หมด แล้วภาคเพียร รวมจิตให้เป็นเอกจิตให้ได้ จิตนี้เสื่อมรอบลงได้ เพราะความเพลิดเพลินในการงาน ความเพลิดเพลินในการคลุกคลี ความหลุดพ้นแห่งจิตมีอย่างไร ไม่พิจารณาอย่างนั้น จิตเสื่อมเกิดได้ด้วยมูลเหตุข้างต้น ยิ่งการเสื่อมครั้งนี้ของท่าน เป็นการเสื่อมจากธรรมที่เคยบรรลุ ยิ่งเป็นการยากลำบากเท่าทวีคูณ ขอให้ท่านเด็ดเดี่ยว เอาอย่างพุทธสาวกในครั้งพุทธกาล เอาแบบฉบับของท่านพระอาจารย์มั่น มาสอนในใจอยู่เสมอ ท่านจะแก้ไขจิตที่เสื่อมให้เจริญขึ้นได้อย่างแน่นอน หลวงปู่ศรีได้อยู่ปฏิบัติกับหลวงปู่บัว โดยได้รับอุบายเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติให้ลุล่วงไป ท่านเล่าระหว่างปฏิบัติด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ความระมัดระวัง ได้ก่อให้เกิดความกังวล จากความกังวลกลายเป็นความกลัว คือกลัวว่า ทำโน่นจะผิด ทำนี่จะผิด อยู่มาวันหนึ่ง ขณะเดินจงกรมอยู่ริมป่าติดทุ่งนา ระหว่างนั้น มีหญิงสาวชาวบ้านมาหาปูหาปลา ช้อนกุ้ง ส่งเสียงคุยกันบ้าง หยอกล้อกันบ้าง หัวเราะกันบ้าง เสียงของสตรีเหล่านั้น ได้มากระทบจิตของท่านอย่างรุนแรง จิตที่กำลังพิจารณาธรรมชั้นสูง ได้ประวัติเอาเสียงนั้นเป็นนิมิต เสียงของสตรีเข้ามาถึงข้างใน ท่านตกใจกลัว เมื่อนำเรื่องนี้ไปเรียนปรึกษาหลวงปู่บัว ก็ได้รับชี้แนะว่า ตอนนี้เสียงสตรีเข้ามาถึงจิตแล้ว ให้นั่งสมาธิแทน อย่าไปเดินจงกรม หยุดการเดินจงกรม นั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว อย่ายุ่งเกี่ยวกับสิ่งใด ถ้าจะเดินจงกรม ก็เดินเพื่อพักผ่อนอิริยาบถก็เพียงพอ เมื่อรับฟังโอวาท ของหลวงปู่บัวแล้ว หลวงปู่ศรีจึงลงมือปฏิบัติ โดยตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าจิตยังไม่บรรลุธรรม ที่พึงประสงค์ จะไม่ยอมลุกไปจากที่ เราจะยอมตายถวายชีวิตด้วยสัจจะบารมี ท่านนั่งสมาธิอยู่5 วัน 6 คืน โดย 12 ชั่วโมง จะเปลี่ยนอิริยาบถเพียงครั้งเดียว คือขยับขายกขึ้น แล้วก็เอาลงเท่านั้น ขาหนึ่งก็วางไว้อย่างเดิม แล้วนั่งต่อไปจนรุ่งสาง จึงยกขาเปลี่ยน รวม 24 ชั่วโมง ขยับขาเพียง2 ครั้ง ข้างกายมีกาน้ำเล็กๆ ใส่น้ำอุ่นไว้จิบ พอให้ชุ่มคอเท่านั้น ท่านกล่าวถึงทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นว่า หมดทั้งแผ่นดิน ทุกขเวทนารวมอยู่ที่ร่างกายเราอย่างเดียว ไม่มีทุกข์อะไร จะเทียบเท่าทุกขเวทนาในครั้งนี้ ประหนึ่งว่านรกทั้ง8ขุม มาเกิดรวมพร้อมกัน ที่กายใจของเรานี้ทั้งหมด ถึงขนาดที่ว่า มันดังสะเทือนไปทั่วสรรพางกาย มันร้อนรุ่ม เสียงดังตุกตุกตักตัก เหมือนกับโรงสีไฟ โรงสีข้าว มันวิ่งผ่านเร่าร้อนไปหมด ปรากฏว่าที่น่องเท้าด้านซ้าย ทั้งที่มีเนื้อหนา ซึ่งเอาขาขวาทับอยู่ข้างบน เกิดพุพองขึ้นเท่ากับหัวแม่มือ ร้อนคุกรุ่น เหมือนถูกไฟเผาลนอยู่อย่างนั้น ทุกข์ทรมานแสนสาหัส สุดเหลือที่จะกล่าวพรรณนาได้ ท่านสละชีวิตไม่หวั่นความตาย ความเป็นในช่วงวิกฤตนั้น ท่านพิจารณาตั้งแต่เช้ายันดึก ตั้งแต่ดึกยันค่ำ จะกี่วันกี่เวลา ไม่สนใจข้าวปลาอาหาร มากกว่าการได้คว่ำกิเลสตัวเองหลอก อันเป็นวัฏจักร วัฏจิต ซึ่งทำให้เจ็บแค้น ฝังลึกในใจมาช้านาน หาประมาณไม่ได้ กำลังกายและใจมีเท่าใด ความเพียรกล้ามีเท่าใด ทุ่มลงไปจนหมด ตะลุมบอนกับข้าศึกสงคราม ภายในที่ยังมีเชื้อไฟ คืออวิชชา ถึงจะทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ลดละ การพิจารณาระหว่างอวิชชากับใจ เพื่อให้ปรากฏความจริง คืออริยสัจธรรม อันไม่มีธุลี คือกิเลสปลอมปน ในที่สุดก็มายุติตรงที่ว่า อวิชชาดับ เกิดญาณอย่างทราบแน่ชัดว่า จิตหมดก่อการกำเนิดในภพต่างๆ อย่างประจักษ์ใจ โลกธาตุหวั่นไหว ธาตุสี่ขันธ์ห้า ต่างเป็นอิสระ อินทรีย์ห้า อายตนะหก ทำงานตามหน้าที่ของตน ไม่กระทบกระเทือนให้เป็นทุกข์ เหมือนดังแต่ก่อน ดับทุกข์ที่เผาลนจิตใจมาช้านานด้วยประการทั้งปวง เหลือแต่ดวงจิตบริสุทธิ์ล้วนๆ ถึงความเป็นอัตมโนภิกขุ คือภิกษุผู้มีใจเป็นของตน ไม่ต้องพึ่งพาอะไรอีกต่อไป